จะมาใส่กระเป๋าเตรียมตัวเดินทางวันพรุ่งนี้ขึ้นรถไฟตอน 4 ทุ่มครึ่ง เป็นการเดินทางด้วยรถไฟข้ามจังหวัด แบบ ไกลๆครั้งแรก แล้วก็เป็นการไปแพร่ครั้งแรกของเราด้วย
เราเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT นะคะ มาลงที่สถานีกลางบางซื่อเพื่อรอขึ้นรถไฟรอบ 3 ทุ่มค่ะ ระหว่างรอเราก็มีเช็คงานนะคะ ที่ต้องทำให้เสร็จแล้วก็ มีวาดภาพรอ
อันนี้ระหว่างรอรถไฟเข้าชานชาลาเราก็ มาลอง ร่าง ตัว location ที่เราจะไป วาดกันในวันพรุ่งนี้เช้านะคะ ไฟมาแล้ว
ครั้งนี้เป็นการนั่งรถไฟไปไกลๆครั้งแรกนะคะ เราก็เลยจะมารีวิวรถไฟขาไปเนี่ยเราจองได้เป็นที่นั่งแบบ ปรับอากาศชั้น 2 ก็คือเป็นที่นั่งแบบเปิดหน้าต่างแล้วก็มีพัดลมนะคะ แต่โชคดีที่อากาศวันนั้นเนี่ยมันเย็นแล้วก็สบายมากเลย เป็นการนั่งรถไฟทางไกลที่ทำให้เราเนี่ยได้ฉุกคิดแล้วก็ได้นั่งอยู่กับตัวเองนานมากๆนะคะ เป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีมาก ระดับความนั่งสบายเนี่ยเราให้เป็น 6 เต็ม 10 นะคะ แต่ว่าเราตื่นเต้นที่จะได้เห็นหมอกตอนเช้าที่เหนือไม่ไหวมากกว่า
19 องศาจริงๆ
ครั้งนี้นะคะก็ถือโอกาสขอบคุณเพื่อนของเพื่อนสาวของเรานะคะ ที่ให้ที่พักเราได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยได้เดินทางมาที่ บ้านของงานที่จะจัดงานแต่งนะคะ ก็คือน้องชายของเรานั่นเองที่เรียนมาด้วยกันตอนมัธยมนะ นี่ก็เป็นการวาดสเก็ตภาพสด แล้วก็วาดภาพสดครั้งแรกในงานแต่งของเราเลย ความ challenge ของมันคือเราต้องทำงานกับเวลาค่ะ เราร่างภาพแล้วก็วาดภาพเนี่ยใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลย เพราะว่า โดยปกติเนี่ยเราจะใช้เวลาในการวาดภาพนานมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เก็บ detail แต่งานนี้เราต้อง อาศัยทั้งสมาธิแล้วก็ ควบคุมเวลาในการวาดด้วย ซึ่งก็พยายามแล้วก็ตั้งใจกับงานชิ้นนี้มากๆนะคะ อยากจะใส่ความเป็นตัวเองแล้วก็ความเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวลงไปในงานด้วย ซึ่ง บรรยากาศที่เราเห็นในวันงานคือ มันน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยเลยอยากจะถ่ายทอดภาพนี้นะคะ ออกมาให้เป็นมูทที่น่ารักแต่ก็ จะยังคงฉากที่ น้องชายของเรานะคะ อยากได้ก็คือเป็นฉากที่ตอนทั้งสองคนเนี่ยสวมแหวน ในงานพิธีนะคะ และเราก็ตั้งใจในการลงสีใน ช่วงของท้องฟ้าเป็นในที่สุดท้องฟ้าของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ถามว่าการมาแพร่ครั้งนี้อะไรคือเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดของป๊อป มันคงจะเป็นความกล้าแล้วก็ความบ้าของป๊อปเองแหละ ที่อยากจะเดินทางมาที่นี่คนเดียว แล้วก็มาวาดภาพงานแต่งครั้งแรกคนเดียว ซึ่งเป็นอะไรที่สนุกและมีความสุขมาก
ตอนนี้เวลาจะบ่าย 3แล้ว มอเกษตร
เราบอกทุกคนไปได้ยังว่าเราจะต้องไปขึ้นรถไฟตอน 1 ทุ่ม แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคที่ทำให้เราจะไม่ได้ดูขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวน้องชายเราเอง โคตรดีใจแล้วก็มีความสุขไปกับน้องเลยอะอยากจะบอกตะแล้วก็หญิงนะคะว่าขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสป๊อปได้มาวาดภาพความทรงจำดีๆของงานแต่งของทั้งคู่นะคะ สุดท้ายป๊อปก็ไปถึงรถไฟออกพอดีเป๊ะเลยค่ะ ด้วยความร่วมมือจากพี่ๆที่เป็นญาติของหญิงนะคะ ที่ช่วยไปส่งทริปแพร่ครั้งนี้จะไม่มีวันลืมเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ บาย